เมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาเมย์ได้ไปที่โรงเรียนกันตทารารามธนบุรี เพื่อเป็นตัวแทนพี่ๆมอบทุนการศึกษาค่ะ โดยเงินที่นำไปมอบในครั้งนี้มาจากยอดคงเหลือในเดือนกุมภาพันธ์จำนวน 32,611 บาท จะมอบทั้งหมด 10 ทุน ทุนละ 3,000 บาท รวม 30,000 บาท และอีก 2,611 บาท จะเอาไว้สมทบทุนสำหรับโรงเรียนต่อไปนะคะ น้องๆที่ได้รับทุนนี้จะคัดเลือกจากฐานะที่ยากจน แต่เป็นเด็กพฤติกรรมดี เป็นเด็กขยัน มีความกตัญญู ช่วยงานพ่อแม่ผู้ปกครองเสมอ และการเรียนดีค่ะ เงินทุนการศึกษาทั้งหมดได้ส่งถึงมือน้องๆแล้วนะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านที่ร่วมประมูลและร่วมทำบุญ ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดี มีแต่คนคอยอุปถัมภ์ การงานก้าวหน้า กิจการเติบโต มีแต่ความสุขความสมหวังนะคะ